เทวดาพายายคนนี้มา เพราะเขาไปบนบานศาลกล่าว ขอให้มีคนมาอุปการะหลานเขา เทวดาก็เลยพามาหา ตั้งใจมาหาแอนบอย กราบสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่ติดตามช่องลุงศักดิ์มักม่วน ช่องแห่งข้อมูลข่าวสารสาระและความบันเทิงบ่ว่าใน YouTube และอยู่ในเพจ เมื่อในวันที่ 12 เมษายน 2567 เป็นห้วงเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ของคนไทย การเข้ามาอยู่ในครอบครัว AB ของน้องเพชรพลอย เป็นที่สนใจของสื่อหลายสำนัก เพจข่าวหลายเพจก็ต่างติดตามคู่บุญคู่นี้กันอย่างจดจ่อไล่เลี่ยงที่มาที่ไป ไปยังเด็กน้อยสองคนเข้ามาอยู่ในครอบครัวของแอนบอย เริ่มแรกเลย บอยศิริชัยไปแสดงอยู่ที่วัดผาสุการาม มียายคนหนึ่งมาถาบอย แล้วก็บอกว่าสิเอาหลานสองคนมาฝากให้เป็นลูก เริ่มแรกจากคำเว้าของบอยศิริชัยแอนอรดี ตั้งแต่ต้นจนจบสิมาเล่าให้ฟังพี่น้องยายบอกว่าสิเอาหลานมาให้บอยกับแอนไปเลี้ยง แล้วเด็กผู้หญิงแฝดสองคน ก็วิ่งเข้ามากอดผมทั้งที่ปกติผมเป็นคนที่เด็กบ่ค่อยวิ่งหาและมาเล่นนำแม้แต่ลูกหลานที่อยู่ใกล้ชิดก็ย้าน เพราะว่าผมเป็นคนเสียงดัง และบ่ค่อยเล่นกับลูกหลาน เด็กน้อยก็เลยย้าน แต่เด็กน้อยแฝดสองคนนี้เข้ามากอดผม เรื่องนี้เกิดขึ้นมาเป็นเดือนแล้วยายสิเอาหลานมาท่านให้ซอยยายเลี้ยงแหน่เลี้ยงบ่ไหวยายมีหลานหกคนเลี้ยงคนเดียว แม่ของน้องก็บอกว่า หนูเว้าอีหลี ตอนนั้นบอยก็บ่ได้คิดหยัง และบ่ได้คิดว่าสิเอามาเลี้ยง และให้กำลังใจยาย ถ้ามีเรื่องอิหยังให้ซอยเฮาก็สิพร้อมสิซอย แต่ถ้ามีบุญร่วมกันก็อาจจะเป็นไปได้ และจากปากของแอนอรดีพอเฮาเห็นรู้สึกว่าเป็นหยังคนที่เด็กน้อยบ่ค่อยเข้าหา จริงๆเป็นคนฮักเด็กแต่เล่นกับเด็กบ่เป็น แต่เด็กสองคนนี้ให้บอยอุ้มพอมองหน้าก็รู้สึกว่ามีอิหยังบางอย่างแอนก็คิดว่า หรือว่าผีหลอกมันมีอิหยังเกิดขึ้นถึงมีเรื่องราวแบบนี้ ก็เลยบอกให้บอยโทรหาหลวงลุง แล้วท่านก็เงียบไปแล้วถามว่า อ๋อ มากับยายแม่นบ่ยายคนนี้ผมขาวทั้งหัวแม่นบ่ซึ่งมันก็แม่นอีหลี หัวขาวทั้งหัว หลวงลุงก็บอกว่าเทวดาพายายคนนี้มา เพราะเขาไปบนบานศาลกล่าว ขอให้มีคนมาอุปการะหลานเขาเทวดาก็เลยพาแกมาตั้งใจสิมาหาแอนบอย เอาง่ายๆเลยหลวงลุงบอกว่าเขามีบุญต่อเฮาทั้งสองคนเลี้ยงไว้เลย เขาจะให้คุณกับพวกเฮาในใจแอนคิดว่ามันแปลกๆอยู่ดีๆ ก็มีเด็กเข้ามาให้เฮาเลี้ยงได้จั่งใด มันเป็นหยังที่บ่เคยคาดคิดอยู่แล้วในชีวิตของเฮาทั้งสอง มันบ่เคยมีอิหยังที่เฮาคาดคิดไว้จักเรื่อง เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มันแปลกคือกัน เฮามองหน้ากัน และบอกว่าเลี้ยงไว้เลยลูก เขาสิเฮ็ดให้เฮาเจริญรุ่งเรือง เขาเป็นคนมีบุญ ถ้าบอยแอนบ่เอา ก็สิมีคนมีบุญคนอื่นมารับไป ดวงของเด็กคู่นี้จะได้ไปอยู่กับคนมีบุญ ถ้าเฮามอง เขาก็มอมแมม แต่รู้สึกว่าผิวพรรณเขาดี ดูหน้าตาลักษณะท่าทางเขา เขาไร้เดียงสา น่าลิโตน เขาเบิ่งเป็นคนที่น่าจะดีกว่านี้ แต่หลวงลุงบอกอย่างหนึ่ง จะมีคนหนึ่งที่หน้าตาคือแอน ก็เลยไปไล่เบิ่งรูปของเฮาตั้งแต่เด็ก ก็คือจริงๆ มีคนหนึ่งคือแอน และตอนนี้หลวงลุงก็ยังบ่ฮู้ บ่ย้านบ่เอาลูกเขามาเลี้ยง เอาเมี่ยงเขามาอม สิมีปัญหาภายหลัง ซึ่งผมก็บ่ได้คาดหวัง แม้จะมีลูกเป็นของเจ้าของก็บ่ได้คาดหวังกับเขา เฮาคุยกันว่ามื้อหนึ่งเฮามีลูก น้องโรเล็กหรือไผก็ตาม เกิดมาเป็นลูกของเฮา พอเขาโตขึ้น เขาก็ไปใช้ชีวิตของเขา เขาบ่ได้มาอยู่กับเฮา สิ่งสำคัญคือเฮาต้องดูแลตัวเองให้มีสุขภาพแข็งแรง สิ่งนี้คือสิ่งที่เฮาคุยกัน เฮาสองคนอยู่กันสองคนให้ได้ เพราะมื้อหนึ่งเขาต้องมีชีวิตของเขา เหมือนเพชรพลอย ถ้ามื้อหนึ่งเขาอยากไปจากชีวิตเฮา เฮาก็บ่ห้าม แต่ช่วงที่เขาเป็นเด็กจะต้องเติบโต เฮาอยากให้เขาเจอแต่สิ่งดี ให้โลกใจดีกับเขาบ้าง เพราะแค่เฮาไปสัมผัสกับเขามา รู้สึกว่าโลกมันโหดร้ายกับเขามาก สำหรับน้องโรเล็กคาเทีย สิบ่มีลูกเป็นของเจ้าของบ่ หรือจั่งใด มันเป็นคนละเรื่องกัน มีลูกเฮาทำกันอยู่แล้ว เฮาปั๊มลูกกันอยู่แล้ว แต่ตอนนี้ยังทำบ่ได้ เพราะว่างานเฮามันยาวไปถึงปีหน้า และตอนนี้ที่เฮาได้น้องแฝดมาโดยบ่ตั้งใจ พอถึงจุดนี้เฮารับเขาไว้ ครอบครัวเฮาบ่มีปัญหาจักคน ทุกคนแฮปปี้ มีความสุขกันทุกคน จากปากของแอนอรดี บอยศิริชัย ที่ไลฟ์สดและมีสำนักข่าวหลายๆข่าวเอาไปเฮ็ดข่าว การเข้ามาของน้องเพชรพลอย แฝดคู่บุญคู่นี้ ต่อไปสิเป็นคู่บารมีคู่บุญกับบอยศิริชัย กับแอนอรดี ตามที่ครูบาอาจารย์ที่บอยแอนเคารพนับถือเว้า ก็เป็นไปได้คือกันพี่น้อง ไผมีความคิดเห็นเป็นจั่งใดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป คลิปหน้ามาพบกันใหม่ สวัสดีครับ